เดี๋ยวพาไปเที่ยวเยาวราชนะครับ ในคืนวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันที่30มกรานะครับ65นะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับด้านขวาเนี่ยนะครับเป็นโรงพยาบาลกลางนะครับ ผมก็ใช้สิทธิ์ รักษาที่นี่นะครับประกันสังคมนะ เมื่อก่อนอยู่โรงพยาบาลยันฮีนะครับ อยู่ทางจรัญนะครับ แต่ว่าเขาไม่เข้านะเขาเลิก เข้าประกันสังคมนะครับก็เลยต้องย้ายมานะครับ แถวนี้คือถนนเสือป่านะครับก็จะเต็มไปด้วย ร้านโทรศัพท์นะครับเคสอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับต่างๆนะครับ ตรงไปตรงนู้นนะครับ ก็คือสำเพ็งนะครับ ไฟแดงนู้นนะครับ แล้วก็ข้ามไปก็คือสำเพ็งนะครับ กรุงเทพจริงก็ไม่ได้ ไกลมากนะครับ ที่มันไกลก็คือรถมันติดนะฮะ อันนี้ครับถ้าเกิดว่ากลางคืนเนี่ยขับรถเล่นเนี่ยสบายเลยนะครับ นี่เราก็คืออยู่ย่านเยาวราชแล้ว นะครับ อันนี้รถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีมังกรมั้งฮะ วัดมังกรใช่ครับ วัดมังกรก็คือวัดเล่งเน่ยี่นะ เมื่อกี้ผมเลยมาหรือยังเลยมาแล้วนะครับ เลยมาแล้วนะฮะอยู่ช่วงเมื่อกี้เลย นะครับ นี่นะครับจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจะไปตรงก็ได้เนาะแล้วก็ไปเข้า ตรง หัวถนนเลยนะครับ ตรงวงเวียนโอเดียนนะครับ ขณะนี้เวลาก็ประมาณ 5 ทุ่มนะครับโอ้โห ตรงไปโรงเรียนโอเดียนนะครับเอาผม ไม่ได้ไปซะแล้วนะครับก็มาเข้าตรง นี้แล้วกันนะครับ กันนี้ก็คือถนนเยาวราชนะครับ ซ้ายก็คือวงเวียนโอเดียนนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ไปนะครับ ไม่แน่ใจนะครับเทศกาลตรุษจีนอะไรยังไงนะครับ จะเริ่มวันไหนเนาะ แต่เนี้ยก็คือมันใกล้มากแล้วนะครับ คาดว่าวันนี้น่าจะมีคนมาถ่ายรูปนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ5 ทุ่มยังคึกคักอยู่เลยนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ แต่ทุกคนก็ยังนะครับใส่แมสกันนะครับ ป้องกันกันอยู่นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็คือได้รับวัคซีนอะไรกันไปแล้วนะครับ ยังคึกคักอยู่เลยนะครับ5 ทุ่มเนาะ นะครับเราก็ไปตาม รถเล็กได้สบายนะครับ อันนี้คือ CB 650นะครับ แหมขับยังอะเวฟเลยนะครับ คือคันนี้ผมโหลดมาด้วยนะครับโหลดหน้ามานะครับก็เลย ท้าแบบเต็มๆนะครับก็เลยมั่นใจนะครับเวลาเปลี่ยนเลนเปลี่ยนพลิกรถนะครับ ซ้ายขวา นี่ครับความคึกคักของ เยาวราชนะครับ ซ้ายมือเนี่ยคือสำเพ็งนะครับเนี่ยซ้ายมือคือสำเพ็งเดี๋ยวจะเริ่มคึกคัก น่าจะราวๆตีนะครับ พวกตีกว่าๆเนี่ยก็จะเริ่มตีสองตีสามเลยไม่แน่ใจเนาะ คนก็จะเริ่ม มาแล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ